ถ้าไม่สะดวกมาก็ทักแชทสั่งได้เลยจ้า ยังยังไม่ออกยังไม่ออก เขาบอกเข้าป่าห้ามพูดเรื่องเสือลงน้ำห้ามพูดเรื่องจระเข้เจ้าเนี่ยจะทักกันอย่างอะไรนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยายปอกทุเรียนก่อน บอกอุ้ยเลยบอกอุ้ยเลย โอ้พี่บาพวกยากแต่นั่นเนี่ย
ภูใหญ่ๆครับ
พี่ฟ้าไม่จนไม่ต้องมาเรื่องของเขา ข้างในมันสวย
อื
บอกยากแต่ข้างในสวยใช่ไหมเถอะ
ม
ตื่นเต้นแหละมั้งพี่บ่าว
ตื่นเต้นหลายกล้องครับ
พี่บ่าวเกาหลีมาถ่ายเจ้าก็เลยตื่นเต้นนิดนึงนะทุกคน โอ้
อื
พี่บ่าว
มสวยเลยขอบคุณครับ
ภูใหญ่เนาะพี่บ่าวนะ
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ลูกค้าบอกอยากได้ภูใหญ่ๆนะ ลูกค้าอยากได้ภูใหญ่ลูกใหญ่
เห็นแต่เจ้อ้อมลงคลิปเจ้อ้อมจริงๆแล้วรอไม่นานนะเจ้อ้อมมีผู้ช่วยเยอะอยู่นะทุกคน
<laughs> ผู้ช่วยเยอะผู้ช่วยเยอะ
ใช่หมดเลยนะสี่ห้าคนนะคะ
ครับ
เห็นลงคลิปคนเดียวคนเดียวคนอื่นเขาไม่อยากลงคลิปกัน
<laughs>
อันนี้ขายนะไม่ได้โชว์นะพี่บ่าวอันนี้ขายหมดเลยนะ
ครับขายหมด ขายหมด
เดี๋ยวลูกค้าจะมาโอ้ตั้งไว้ทำไมเยอะแยะขายจะขายไม่ได้โชว์นะจ๊ะ
อันนี้เจ้อ้อมเพิ่งมาถึงร้านนะครับผมทุกคน เพิ่งเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้นะครับ เพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้เลย ลูกค้าก็สั่งมาเลยในแฟนเพจอะ ลงเสร็จไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดบอกลูกค้า ลูกค้าก็สั่งมาในเพจแล้วนะครับ แล้วก็เจ้อ้อมก็ปอกให้เลยนะครับผม นี่ก็เข้ามาดูหน้าร้านได้นะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลย
บ่าว
หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณครับ
รู้ไปได้นกจะได้บอกพี่เขาถูก โอ้พี่บ่าวก้มเอ้าพี่ป้าติดแล้วนะให้ลูกให้ลูกค้า
ลำลูกกา
ของห้าเลยพี่บ่าว
คลองห้า สุดจริง จุกแน่
ถ้าพี่ฟ้าว่างแล้วอันไหนโอนแล้วก็ติดกล่องเลยนะลูก พอดีเลยเอารถลงไปส่ง อันนี้ทำเป็นโลป่ะ ก็ดีเหมือนกันนะยาย สวยมาก เป็นโลก็ได้เป็นเท่าไหร่ก็ได้มันจะได้ตามน้ำหนักนั่นแหละยายสองคูสามคู อยู่ตรงนี้ยาย เดี๋ยวนะพี่บ่าวเดี๋ยวมันไม่สวย พอดีมันเป็นเนื้อห่ามมันจะติดไส้หน่อยนะพี่บ่าว
เนื้อหำหามครับ
เนื้อห่ามก็จะติดไส้นิดนึงนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะ
นี่
ได้ยาย เอาง่ายไหมคะ ลดให้ลูกค้าหน่อยหกเก้าพอลูก สามโลพันห้าไป
อืมอ๋อ เป็นเนื้อล้วน
จ้ะ
ขีดละหกสิบเก้าบาท จัดโปรสามกิโล
ตอนนี้มีทุกเนื้อนะ
พันห้า มีทุกเนื้อสั่งได้สั่งได้
ถ้าตอนนี้นะ
ถ้ามาตอนนี้ครับ
เพราะว่าปอกใหม่แพ็คใหม่ยังไงก็จะมีมีทุกเนื้อ
เพราะว่า อืม เพราะว่าเพิ่งมาถึงร้านนะครับ ประเดิมประเดิม ประเดิมไปหลายเจ้าแล้ว
ลูกค้าส้มด้วยเหรอลูก โอ้ลูกค้าเอาส้มด้วยเอาทุเรียนด้วยส้มด้วย
อืม
ทำไหนก็ต้องมาเจ้ามาที่บ้านเนาะ
ครับ
ถ้าจะให้เป็นหมดเพราะเราต้องได้ส่งคลิปให้ลูกค้าลูก ลูกค้าสั่งมานี่ปอกเราก็ต้องส่งคลิปให้นะคะทุกคน
อืม
จ้า
อืม
เลือกได้ชิมได้จ้าหวานอร่อยมากค่ะลูกค้า หกเก้าพอหกเก้าโปรโมชั่นเฉพาะวันนี้สามโลพันห้า ปกติเจ็ดเก้าลดไปโลละร้อยเลยนะพี่บ่าวไม่ใช่ลดน้อยๆนะ
อ๋อ
จริงเปล่า
แล้วไปจัดโปรอีกถ้าสามกิโลก็ลดไปอีกนะพันห้านะครับ
ส้มสวยแข็งแรงเก็บไว้บ้ายได้นะ เก็บได้หลายวันเลยส้มลูกใหญ่
โอ้ แบบเป็นแพ็คเนื้อล้วนก็จะแพ็คอย่างดีอย่างสวยเลย
สวยไหมจ๊ะ
เรียบร้อย ครับ
เอาสองลูกเอาลูกไหนอีกลูกไหนอีกตรงนี้แหละลูกโอ้
ลูกนี้กรีดกรีดให้ กรีดให้ลูกนี้
อู้ ปูใหญ่แถบพี่เบา
ภูใหญ่ๆเลยลูกนี้จุกๆเลย
ปูเท่าแขน โอ้กรีดแบบนี้ปอกง่ายพี่เบา
อืม ครับนี่อ๋อ
ว้าว
ไปแบบนี้ ลูกค้าก็ไปถึงก็เอามีดตามเล็กเล็กน้อย
นานๆจะพลาดสักที เอฟ ซี ตกใจเลย
<laughs>
สวยมากเลยภูใหญ่มากเลย ไปดำ ไปดำกับไปเหลืองได้หมดจ้ะโอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
เรียบร้อย
ไม่ได้ปอก โอเค ประเดิมร้านได้ขายไปหลายลูกแล้วนะลูก
ประเดิมประเดิม
โอ้ลูกสาวขายไปหลายลูก มา
มาแล้วมือหนึ่งมาแล้ว
ร้านประมาณบ่ายโมง พี่บ้านหันไปด้านหน้าดู
ขออนุญาตได้จากพี่บาวเด้อ
ตื่น ตื่นเต้น ตื่นเต้นเด้อ
เต้นเต้น
ระดับพี่บ้าไม่ต้องขออนุญาตหรอกคนดัง
ครับ ครับแมนครับ
บุคคลสาธารณะไม่ต้องขออนุญาตนะ
ใช่
มรยมรยหาย
บ่าวนิพลนี่ต้องขออนุญาตทางร้านด้วยนะครับได้มาอัปเดตนะครับผม
จ้าค่ะว่าเรียนซื้อว่าเรียนซื้อกันเองกันเองต้องขออนุญาต
จะมาอ้อมเด้อมาที่นี่
<laughs> อัปเดตมาอัปเดตฝีมือยังคล่องแคล่วเหมือนเดิม
งั้นบอกพี่เบ้า
เก่งขึ้นครับ
กรอบนอกนุ่มใน
สวยเหมือนเดิม
เสือว่าสั่นแล้วว่ายาย
<laughs> เก่งขึ้นเหมือนเดิม มือหนึ่งเลย
โอเคยังไงลูกสายบ้านกันอยากเจ๊งให้กินแต่ก้างปลาดุกสั้น
ขายทุกเมื่อ <laughs> ลูกที่กินเนื้อเดี๋ยว
เออถามลูกชายทำยังไงจะได้แข็งแรงยายต้องกินก้างปลาดุกเยอะๆนะมาท่าน
ใช่ปะ <laughs>
กี่ปีผ่านไปก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมไหมพี่บ่าว
เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือปังกว่าเดิมครับ ปัง
เพิ่มเติมก็จะได้เป็นย่านี่แล้ว
ครับ <laughs> ย่าเป็นยายแล้ว
ยายแล้วนะ เป็นยายแล้วไงปกติเป็นยายต่อไปก็จะได้เป็นย่าไง
เป็นย่า อันนี้ส่งพุทธมณฑลนะครับเนี่ย สุดจัดจริงๆ ลูกค้าต้อง ออกค่าส่งเองนะครับผม ทัก
ค่าส่งมาห้าหกร้อยเลยเหรอลูกไกลขนาดนั้น
แชท เนาะ
เท่าไหร่ลูก
สามร้อยกว่า
เหรอโอ้ก็ไม่แพงเนาะตั้งสายหนึ่ง
ครับ
บางแคนั่นน้องพี่บ่าวสายหนึ่ง
น่าจะใช่ครับ
ถ้าจำไม่ผิดลูกค้าเคยสั่งแล้วนะใช่ไหมลูก
ของผม
ลูกค้าเคยสั่งแล้วพี่บ่าวสั่งแล้วก็สั่งอีก
โอ้ ครับ สั่งแล้วสั่งอีกสั่งเพิ่มนะครับ
โอ้กล้องนะอยู่ทางนี้โอ้ ยทางไหนก็ได้คือเจ้า
สั่งแล้วสั่งอีกสั่งเพิ่มครับ
เออใจข่อยก็อยู่กับเกาหลีเกาใจคุณแล้วใจข่อยเนาะ
<laughs>
สนุกสนานเออ เอฟซีกับมาไทย
โอ้ครับ
ยูทูบเบอร์ ท้ายรถเจ้ามาห่วงดอก มามาจุดกินจุดใจเอาทุเรียนไปไหว้กัน
นี่
รอกุญแจ ไม่ได้แล้ววันก็โทรสามไปเจอที่นู่น เดี๋ยวก็ส่งภาพที่ตัวของจากที่ร้าน ว่าคลิปยาวจะส่งไม่ได้
ในแฟนเพจก็สั่งได้นะผมเข้าไปที่แฟนเพจ ทุเรียนเจ้อ้อมมีขายตลอดปีนะผมสังเกตเพจใหญ่นะผมมีคนติดตาม สองแสนเก้าหมื่น บวกนะครับ สองแสนเก้าหมื่น นะครับผม ทางเพจก็ไม่มีการทักไปหาลูกค้าก่อนนะต้องให้ลูกค้าทักมาหานะครับผมแอดมินรอตอบอยู่แอดมินรอตอบอยู่นะครับผม นี่ก็ตอบไปแล้วนะครับผม นี่เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับผม